อุ๊ยหม่าม้าอยากได้แบบนี้จังเลยหม่าม้ามันแพงจังเลย
สวัสดีค่ะแม่น้องนะคะจากช่องครัวแม่น้องค่ะช่วงนี้เป็นช่วงใกล้เทศกาลลอยกระทงแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมา DIY ทำแบบเขาบ้างนะคะพอดีน้องการเขาอยากได้เรามาเริ่มจากอุปกรณ์ของเราก่อนนะคะปกติแล้วตัวเนี้ย ที่เขาใช้เนี่ยเขาใช้เป็นริบบิ้นนะคะตัด 5x7 แถวนี้ไม่มีริบบิ้นเลยนะคะมีแต่ไซส์เล็กทั้งนั้นเลยแม่น้องก็เลยใช้ผ้าสีเขียวแทนนะคะเนื้อผ้าอาจจะไม่เด้งๆเหมือนกับตัวริบบิ้นนะคะไซส์ 5x7 ค่ะแบบนี้นะแล้วก็ต่อมาค่ะเราใช้กระดาษลังนะคะฐานตัวเนี้ย จะใช้เล็กกว่านี้ก็ได้นะคะประมาณ 6.5 เพื่อนๆจะเอาฐานที่เล็กกว่านี้ก็ได้นะคะถ้าฐานเล็กกว่านี้มันก็จะตัวกระทงก็จะเล็กลงนะคะกะว่าจะทำเป็นที่คาดผมนะคะ ตัดมา2ชิ้นนะคะแบบนี้นะส่วนตัวนี้นะคะไซส์เดียวกันคือ 6.5 นะคะเพื่อนๆจะใช้เป็นตัวริบบิ้นหรือจะใช้เป็นผ้าก็ได้นะคะพอดีแม่น้องมีกระดาษที่เป็นวิบวับวิบวับแบบนี้ขอทำเป็นที่รองแบบนี้นะคะจะได้ดูสวยขึ้นแล้วก็อันนี้คือกิ๊บนะคะดอกไม้ตกแต่งค่ะนะคะเพื่อนๆจะไม่ใช้ดอกกุหลาบก็ได้จะใช้ดอกแบบอื่นก็ได้นะคะธูปกับเทียนนะคะกรรไกรค่ะส่วนของที่ขาดไม่ได้คือปืนยิงกาวนะคะใช้ผ้าหรือริบบิ้นขนาดไซส์ 5x7 ค่ะพับลงมานะคะ เดี๋ยวเราจะใส่กาวนิดนึงนะคะให้เขาอยู่ ใช้กาวร้อนต้องระวังนิดนึงนะคะแล้วก็พับต่อนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ก็จะได้กลีบกระทงประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวตรงนี้เราค่อยตัดออกค่ะ ค่ะแม่น้องทำไว้แล้ว แล้วก็ต่อมาตัวกระดาษแบบนี้นะคะลอง2ชั้นนะกาวนะคะ แล้วเอาตัวกลีบกระทงของเรานะคะติดนะคะ เราได้ชั้นแรกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเพิ่มอีกชั้นหนึ่งค่ะจะแทรกตรงกลางแต่ถ้าเพื่อนๆจะเอาห่างๆกว่านี้ก็ได้นะคะแล้วแต่เพื่อนๆนะ หลังจากที่เราได้ตัวกระทงแล้วนะคะนี่ค่ะตัวนี้ไม่สวยเราสามารถตัดแต่งได้นะคะเพื่อนๆจะใช้ริบบิ้นนะคะหรือว่าตัวผ้าก็ได้นะคะตัดเท่ากับวงกลมด้านในนะคะเวลาเราใส่แล้วมันจะวิ้งเห็นไหม ก็น่ารักนะคะเราทำเองเนาะก็น่ารักเนาะ เสร็จแล้วเราจะปักธูปเทียนนะคะ คือโจทย์ของเราเนี่ยน้องการอยากได้ไฟกระพริบนะคะ ไฟกระพริบเนี่ยอันนี้เป็นงาน DIY กระทงของแม่น้องนะคะเราก็เลยไปแกะตัวที่เป็นไฟกระพริบจากต่างหูเก่าของแม่น้องนะคะ วิ้งวิ้งเปลี่ยนสีได้แบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะแต่งนะคะ กระทงค่อนข้างจะใหญ่นะคะ เกินกว่าที่จะใช้กิ๊บแบบนี้ได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆจะทำแบบกิ๊บให้น้องๆนะคะ เพื่อนๆก็ลดขนาดของตัว เส้นผ่าศูนย์กลางของกระดาษตัวกลางนี่นะคะ ให้เล็กลงนะ สามารถจะติดแบบนี้นะคะ เป็นกิ๊บแบบนี้ได้นะคะ แต่อันเนี้ยจะทำเป็นใช้สำหรับใส่ติดกับที่คาดผมนะคะ นี่ค่ะ เราจะใส่แบบนี้นะคะ ถ้าเราอยากได้ฟาร์มวิ้งนะคะ อันนี้กากเพชรนะคะ แบบนี้นะ
วันเพ็ญเดือน12น้ำคันลองเต็มกระดิ่งเราทั้งร้องชายหญิงสนุกจริงๆวันลอยกระทง